สดใสซาบซ่า
ก็ดีครับ
อ่า
อ่าอ่า
<chuckles>
เป็นไงบ้างคะพี่
เจอกับใครครับ
น้อง
อา โอเค ต้องบอกก่อน อ่า เจอกันก็ในงานวันเกิดนะครับ วันเกิดของ
ค่ะ
อ่า เพื่อนที่เป็นเพื่อนผม แล้วก็เพื่อน เพื่อนของ อ่า น้องเขาด้วยอะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ อ่า ในงานพ่อ อ่า งานไหว้ครูนะครับ ที่ ที่วัดไผ่ล้อมครับ
แวบแรกที่เห็นถูกใจเลยไหมคะ
คือพูดตรง ๆ แวบแรกที่เห็นไม่ ไม่ ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดไปแนวว่าถูกใจหรืออะไร คือ อ่า ได้คุยอะครับ ได้คุยกับน้องแล้วก็ว่า เออ เขาก็เป็นคนที่ อ่า น่ารักดี อ่ายิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ
ก็ อ่า ก็เลยได้ ได้คุยกันก่อนนะครับ
ตอนนี้คุยกันมานานหรือยัง
ก็คุยกันมาสักพักหนึ่งอะครับ ก็คุยกันก็ ประมาณก็ไม่ได้นานมาก แต่ก็คุย คุยกันเรื่อย ๆ คุยกันอยู่อะครับ
ณตอนนี้ถูกใจน้องอ่า
ประทับใจเขาตรงไหน อย่างแรกก็คืออย่างที่บอกเขาเป็นคนยิ้ม ยิ้มแล้วก็ทำให้ดู โอ้โฮ ทุกอย่างมันสดใสอะเวลาเขายิ้มอะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า โดยนิสัยของน้อง น้องก็เป็นคนที่ อ่า มี เป็นคนน่ารัก มีมารยาท
ค่ะ
อ่า แล้วก็เขา เขาก็คอยเป็นห่วงเป็นใยเราว่า โอเค อ่า พี่เป็นยังไง ทำงานเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
ณตอนนี้เรียกแฟนได้ยังคะพี่เคลลี่
โอ๊ย เพิ่งคุยกันเอง เดี๋ยวใจเย็นๆนะ
แม่ว่ายังไงบ้าง
คุยกันศึกษาดูใจกันกี่เดือน
ขอขอ ขอศึกษากันก่อน ใช่ ของแบบ ของแบบนี้มันต้องใช้เวลา คือไม่ได้ว่าเราจะกั๊กหรือไม่บอกนะ แต่จริง ๆ เราก็
ค่ะ
เรา เราก็ต้องค่อย ๆ ดูอะนะครับ
แล้วตอนนี้ใช้ระยะเวลาในการศึกษากี่เดือนแล้วคะพี่เคลลี่
ใช้เวลาการศึกษามาก็ได้คุยกันมาประมาณ สอง เดือนอะครับ
อ่ะพี่เคลลี่ค่ะ
ไม่รู้ครับก็
อ่า
ก็ คิดว่าไม่เป็น
ค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอก เรื่องเนี่ยคือถึงบอกว่าต้องขอเวลาศึกษากันก่อน แล้วแล้วค่อยจะมาบอกว่า
ค่ะ
โอเค
อืม
เรา เราคบกันในระดับเป็นแฟนกันแล้ว อ่า เพราะว่าก็ เรา เราก็อยากจะคุยกับเขาให้ ให้ชัวร์ก่อนนะ ไม่อยากจะรีบพูดอะไรอะนะครับ
ค่ะ
อ่ะพี่เคลลี่ค่ะล่า
พี่เคลลี่ค่ะมันมีล่าสุดมีล่าสุดมีข่าวว่าน้องกรีนแบบว่าออกจากผู้จัดการคนเดียวกับเราแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ล่าสุด ไปดูแลตัวเองอะไร
อ๋อ อันนี้ต้องไป ส ถามน้องกรีนนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบเรื่องนี้นะครับ
ณตอนนี้ยังได้คุยปรึกษากันไหม
กับใครครับ
น้องกรีน
อ่า ไม่ได้คุยกัน แต่ว่าอย่างที่บอกก็ไม่ได้มีอะไรคุยกันได้นะครับ คืออะไรปรึกษากันได้ตลอดครับ
กับทางพี่เก๋เองมีพูดอะไรบ้างไหมคะพี่เคลลี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออพี่เก๋เองมีพูดอะไรบ้างไหมคะ
เรื่องอะไรครับ
มีได้บอกว่าออกอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องกรีนว่าออก
อ๋อไม่ครับ ไอ้เรื่องงานนี่คือเราไม่ก้าวก่ายอยู่แล้วเรื่องงานนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เคยเอาเรื่องงานมาคุยกันครับ
คือเหมือนเราก็ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรตอนนี้ว่าน้องกรีนออกหรือเปล่า
คือคือ คือรู้แต่ไม่รู้รายละเอียดครับ ครับผม เพราะว่าก็ไม่ ไม่ได้ถามอะเราก็ไม่อยากจะไปก้าวก่ายเรื่องงานนะครับ
กลัวคนจะโยงว่าเป็นเพราะเรื่องความรักของเรากับน้องนายไหมคะ
ไม่น่าจะเกี่ยวครับ นะ อันนี้ อันนี้ผมพูดได้เลยไม่เกี่ยว เพราะว่าอย่างที่บอก อ่า เราก็ยังเป็นพี่น้องกันที่ดีต่อกัน แล้วก็เรื่องงานคือเราแยก ตั้งแต่คบกัน อ่า จนเลิกกันก็เรื่องงานเราก็แยกแยะกันหมดแล้วนะครับ คือเรา เราแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวนะครับ
โอเค
อืม
นะคะ